สวัสดีครับผม มื้อนี้ครัวซอยเก้าเอกกับแบรนด์มิสเตอร์เคนะครับผม เฮ็ดไข่นะครับผม ไข่ดองเกาหลีครับเพื่อน อุ้ย เมนูนี่สุดยอดนะ นี่วิธีการแยกไข่แดงออกจากไข่ขาวนะครับเพื่อนๆ เฮ็ดตามผมได้เลยแบบนี้ หรือจะอีกวิธีหนึ่ง เฮาตอกใส่ภาชนะ แล้วเฮาก็จะเอาช้อนนะครับ นี่เอาช้อนมา ช้อนออกแบบนี้ มันจะได้แบบนี้เลยครับผม มื้อนี้ผมใส่อยู่ประมาณแปดฟองนะครับเพื่อนๆนะ นี่ไข่ไก่ดิบกินได้นะ ไข่ขาวเฮาก็เฮ็ดเมนูอื่นก็ได้นะครับผม นี่ครับ ซอส ganjanggejang นะครับ ของมิสเตอร์เคนะครับ ซอสตัวนี้เป็นรสพริกนะครับผม เป็นรสพริกนะ นี่รสเผ็ดแหน่จักหน่อย แต่ว่าบ่เผ็ดมากนะครับ กลมกล่อมพอดีครับเพื่อนๆ นี่หาภาชนะที่ว่าปิดฝาได้นะครับเพื่อนๆนะ เราจะเทซอสลงไปเลยง่ายๆนะครับเพื่อนๆ แบบง่ายเลย ทีนี้เราจะโรยด้วยพริกนะครับ พริกกับกระเทียมหั่นนะครับเพื่อนๆนะ นี่ แล้วก็งานะครับ นี่งาขาวคั่วเพิ่นแถมมาให้นำนะครับ แถมมาให้นำเสร็จเลย นี่ปิดฝาไว้ ใส่ตู้เย็นประมาณ 1 คืนครับ ใน 1 คืนล่ะ ไวมากเลยนะครับนี่ <laughs> 1 คืนแล้ว โอ้ บ่ไหว เบิ่งครับ จัดเลยครับมื้อนี้ นี่ มันสิอารมณ์คล้ายๆแบบนัวๆนะครับ นัวๆมันๆเนี่ย โอ้ เข้ากันนะครับ กับซอสดองเกาหลีเนี่ยเพื่อนนะ ผู้ใดอยากลองต้องจัดเลยนะครับ ของแบรนด์มิสเตอร์เคนี่ ซอสดองเกาหลีของมิสเตอร์เคนะเพื่อนนะ มีหลายรสชาติให้เลือกนะครับผม เบิ่งครับ ใส่กับข้าวสวยฮ้อนแบบนี้นะ โอ้โหย สุดยอดนะครับ ไปลองทำตามผมได้เลย ไปครับผม